Here. Okay. <laughs> かわいい Sorry.
<laughs> หนังปากกู โอ้ย
Charlie, you there, your girlfriend.
You girlfriend อะไร girlfriend นี่ your girlfriend ฮะ
<laughs> There.
You are my girlfriend.
이거
You don't want me boyfriend yet?
Me boyfriend?
I don't want me เป็น boyfriend นะ but you are my girlfriend, you know.
Okay.
You remember you my girlfriend if I think คนเดียวก็โอเค
Okay.
What อะไรวะเนี่ย
<laughs> No. Small size. Small size.
ถึงคุณจะยังไม่ตอบรับคิดอะไรผม
Charlie.
แต่ผมอะคิดไปไกลแล้วรู้แล้วเออ
Small size. Okay. Oh, good. Okay. Oh.
ฟีดให้เตะบอลเข้ากอ Warm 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 warm.
Yes, we soccer.
Hey.
We like you. Charlie, do you?
อ่า Hey.
We back, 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 back.
Hey.
Why? Back, Charlie. Charlie. And come in. Hey. Wait. I'm stronger.
ผมผ่านสนามบอลมานักต่อนัก ไม่มีสนามไหนที่ผมเคยเกรงกลัว กีฬาฟุตบอล มันอยู่ในสายเลือดของผม
Charlie. Come in. 지가민. 지. 가민.
Hi ผมโค้ชชาลี เรื่องฟุตบอล ไว้ใจผม
이건 뭐 하는 물건이지?
ผมเตะมานักต่อนัก
이건 뭐지? 이건 뭐야, 찰리? 찰리, 이건 뭐야?
What bikini, yeah?
아, 비키니?
Yes, for you bikini. Wow.
What?
No, เดี๋ยว got ban เดี๋ยว TikTok fly.
아, no, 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 no. I'm
Okay.
here?
No.
I'm eating, eating, eating.
Yeah.
Eating. 툭툭툭툭.
อืม
Okay.
Wow, you bikini, you sexy เลย Number one
Me sexy?
in the world, yes, bikini.
I can bikini. I can?
Yes.
Yes?
Very sexy.
Yes, I'm very sexy.
อืม <laughs> Husband.
Pam Gami, Pam, thank you, ขอบคุณค่ะ น่ารัก
ไม่เคยมีทีมไหนผ่านผมไปได้
For Gamin, you for Charlie.
For neck, for neck. 이 neck, neck, 가민. We couple tea. <laughs>
ว้าวน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก We together when
ฮุลลาฮุลลา
훌라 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 춤을 춘다 탬버린 나나나나 나나나나 훌라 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 훌라.
My team and we make baby 23 baby for team football and basketball.
We now baby go, let's go.
ก็ไอ้เตียงอยู่เนี่ย
My hotel. 아 맞다.
No,
ทุกคน
ตกใจหมดเลย
ทุกคนขอบคุณอ่ะขอบคุณค่ะ thank you กามิน FC ชามิน FC thank you ขอบคุณค่ะ
โคตรหล่อ
Thank you ค่ะ
หล่อแบบกระชากวิญญาณ
여러분 아니 여러분
ผมแพ้แสง
여러분이 이거 다 들고 오랫동안 기다렸을 생각하니 마음이 아프고 너무 죄송하고 감사해요.
ผมคือเอ็ดเวิร์ด แพ้แสงแสงจ้าซะเหลือเกิน
예. I'm Siri.
ฉันเสียใจมากที่คิดว่าพวกคุณทุกคนต้องรออย่างหนักสำหรับของขวัญเหล่านี้ และฉันเสียใจและขอบคุณมาก
Siri not
Good.
good.
No, good. Say good.
Sorry everyone. Very long time, long time.
But every day not good.
ทุกคน very tired. Very very big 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 size.
อืม
My heart. I'm sorry, sorry ทุกคน
อืม
Thank you, thank you.
No, don't sorry because ทุกคน like love you you น่ารักน่ารักทุกคนก็เต็มใจ
Yes, I know, but I'm every day, every day ขอบคุณค่ะ and my heart. Sorry, Kotoka. Thank you, Kotoka. Thank you, thank you, ทุกคน Thank you so much. Thank you.
ไอ้คือ say ดื้อ
드,
ดื้อ you ดื้อ
드,
say you ดื้อ
드,
ดื้อคนเรียก say ดื้อ
드 뭐였지?
ดื้อแบบที่แบบไม่ได้ you อะดื้อ
드,
ดื้อ
드,
ดื้อ
what?
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
드. ขอบคุณค่ะ Thank you ทุกคน Thank you. I love you. I love you.
I love you, Gamin FC, Charlie FC, thank you.
นี่
ขอบคุณค่ะ
you say กดที่ตะกร้า
Thank you.
กดที่ตะกร้า
กดที่ตะกร้า
จ่ายตังค์ด้วยค่ะ
จ่ายตังค์ด้วยนะคะ
เออ
What, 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 what? We?
เออ รอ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 ครับผมรอมากๆเลยนะฮะ กดที่ตะกร้าจะเอาไม่มีตะกร้านี่หว่านึกว่าขายของอยู่ขายของจนลืมมาขายของทุกวัน วันนี้มาขอบคุณทุกคนนะครับน่ารักน่ารักดีใจมากๆที่ทุกคน
Yes, my ทุกคน Gamin family very น่ารัก
สนับสนุน กัน
very น่ารัก
อืม
You touch me every day, every day, every day. Gamin FC touch me.
อ๋อ
Charlie, you why? Thai say, Thai say here.
ที่ลองนะที่ชั่งน้ำหนัก
ที่ชั่งน้ำหนัก
ว้าวชัดอะไรขนาดนี้เนี่ย
ที่ชั่งน้ำหนัก
อืม And Korea say
몸무게 체중계.
체중계
체중계.
체중계 체중계
체중
체중계
체중계.
체중계
อ่ะ one more please, one more say.
ที่ชั่งน้ำหนัก
ที่ชั่งน้ำหนัก
อืม
น่ารัก Who are you? Who are you?
My girlfriend.
Oh, your girlfriend?
Just my girlfriend.
Who? Who?
G
กามิน
Garmin ปอด
เจ็ด
โอลีปอด
จีกามินปอ
ปอด
ปอจีกามินปอ
ของหมดแล้วนะครับผมกดที่ตะกร้าไม่ทันแล้วนะครับ ของหมดแล้วนะครับผม วันนี้ขายดิบขายดีนะฮะอ่ะผมลืม วันนี้ต้องขอโทษแฟนๆหลาย ๆ คนด้วยนะที่แบบว่า
아 귀여워 かわいい
ที่เราแบบไม่ได้นั่ง เอ้ยตอนเลิกงานแล้วแบบเราไม่ได้แบบว่าอยู่กับเพื่อนๆนานมากนะเนื่องด้วยแบบถนนมันลงมันไม่มีที่จอดรถนะครับ แล้วก็ถนนเนี่ยก็เป็นว่าวันไหนที่แบบเราพยายามจะอยู่กับแฟนๆทุกคนได้นานที่สุดก็จะอยู่ให้นานที่สุดนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่แบบที่มารอเรานะบางคนมาผมได้ยินพี่สาวผมบอกด้วยว่าบางคนมาไกลมากนั่งรถมาไกลมากก็ขอให้เดินทางกลับอย่างปลอดภัยแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ ที่แบบว่ามาหากันเนาะอยากมาดูกามินตัวจริงๆอะไรเงี้ย ก็น่ารักมากๆเลย ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ มาจากอุดรใช่ไหมมามีคนมาจากสถานีไกลๆมากๆด้วยเลย อยากรู้สึกว่า แบบใครที่ถ้าแบบว่ามันแบบทางยากลำบากนะบางทีก็เป็นกำลังใจให้กันทางไกลก็ดีใจแล้วนะครับผม ก่อนกลับผมก็พยายามพาเขาเดินไปทักทายทุกคนให้ได้แบบ เยอะที่สุดเท่าที่ได้นะวันนี้นะคือแบบก็พาทุกคนแบบ เอ้ยพาเขาเดินไปทักทายฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้ได้มากที่สุดอะ
Oh my god.
อะไรอ่ะ
This is Daisy Fresh hum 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 그 향수 hum
ไหน อ๋ Perfume
Perfume, perfume. ขอบคุณค่ะ thank you, thank you, thank you ขอบคุณค่ะ
ใครมาจากแอฟริกาวะ คนกำลังซึ้งอยู่มาจากแอฟริกาเฉยเลย เออโธ่นั่งอะไรมา เมนเมื่อกี้ที่มาจากแอฟริกานั่งอะไรมา Hey, today อ่ะมี people อ่ะ your fan อ่ะ your fan club อ่ะ
Where?
come จากแอฟริกา you know Africa?
Africa.
Yes, today meet you and me อ่ะ
Why?
event อ่ะ your fan club อ่ะ
Even?
come go จากแอฟริกา come Thailand อ่ะ
Oh, really?
จริง
No, you really?
ก็เนี่ย FC อ่ะ FC เทลชาลีอ่ะมาจากแอฟริกาเชียงใหม่แอฟริกาโอ้ you know ดาวพลูโต you know ดาวพลูโต
다푸토?
พลูโตอ่ะ
뿌토?
เออ
I don't know.
เฮ้ย
Oh.
โหมาจากพลูโต Too far far Bangkok far
Yes, I know.
Today อ่ะ
Today?
น้ำลาย
<laughs> Sorry, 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 sorry.
You don't sorry กามินอ่า China อินเดีย
알트 사와디카.
เนปจูน You don't Neptune?
Neptune.
Yes, today อ่ะ your fan club อ่ะ come จากเนปจูน in Thailand อ่ะ
와, Germany.
โอ้นาซานาซา
독일.
นาแม็ก
Really?
โอ้ you know นาแม็ก
Really?
เกาะนาแม็ก
Many?
Too far
<gasps> Really?
โอ้โห นาแม็ก Japanese today Japanese come
Japanese? <gasps> Oh my god.
meet you and me. Thank you.
いらっしゃいませ。
Thank you. ありがとう
ありがとうございます。
ありがとうございます
ありがとうございます。
ありがとう
光栄です。光栄です。光栄です。
อะไรนะ
光栄です。
<laughs> Again, please.
光栄です。光栄です。
ใจหายวับเลย
本当にありがとうございます。
โอ
Thank you so much.
้
Thank you.
ครู
光栄です。
ใจหายครูวะ
No, 光栄です。
อ๋อครูเอเดส
Yes, good.
Yes, ครูเอเดสครูเอเดส you
こ、こ、こ、
ก็ no, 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 no.
こ。Korea say here こ。
I know, I know, I know, I know. <laughs> อืม Hey.
Why?
Sexy, sexy.
Me?
Yes, sexy. โอ้โห
<laughs> No. You why? You why don't like me?
Oh, you like me ไหม
<laughs>
You like me? Do you like me?
No. No, no, sorry. No, sorry, dirty.
Sorry.
กามิน
Yes, I'm sorry, Charlie.
Funny, funny.
I know, I know, I know. You don't like me.
I like, I like, I like. Are you again?
<laughs>
อ่ะ Again. อื้อหือ Sexy, sexy.
No, you don't like.
You sexy. มาจากฮอกวอตส์ <laughs> ไม่ไหวนะเพื่อนคิดมุกไม่ทัน ขอร้องอ่ะ หยุดส่งทางไกลมาเถอะ <laughs> กูขอร้องแล้ว <laughs> เฮ้ย You like sound มีแบบยังไงอ่ะ
Charlie, why many eating?
อ้าว
Oh, wait.
I forget ไปก็กินกินกินลืมไปแล้วว่ากิน
My pen gift.
ตอนนี้น้ำหนักกำลังขึ้นนะครับผมสักอ่ะกลับมาอยู่ในช่องของผมต่อนะครับผมแน็กชาลีนะครับมาโนโนชาลีปอเจ็ดแล้วก็นามสกุลนะครับซีกับกลับมาอยู่ในช่องผมต่อนะครับผมดีใจนะครับที่วันนี้ได้เจอทุกคนนะครับผมเฮ้ยผมก็กำลังลังเลนะแบบว่า ใจก็อยากกลับไปผอม อีกใจก็อยากกลับมาบึกเลือกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่ามันพอมันบึกถ้ามันพุงมันมาไวมากเลย แก่แล้วนะเพื่อน ผมสองคนนี่รู้สึกว่าผมโชคดีนะ เหมือนเราหน้าเด็กอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าทำไมหน้าเด็กนะ พอปีสองปีนี้หน้าเด็กลง ส่วนเขาเนี่ย ความนะเฮ้ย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  200% หวานอะ sweet 200% ยัง
No.
อ๋อโอเค
No, no sweet.
ของชาลี200%
ทุกคนจริงๆขอบคุณค่ะจริงๆจริงๆ Very many support and gift. I'm very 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 my heart <gasps> happiness. ขอบคุณค่ะ Thank you. My heart very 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 ขอโทษค่ะขอบคุณค่ะ My ทุกคนกามิน FC very big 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 gift, very long time wait, and I'm very worried ลงมาก every day, every day.